ครับสวัสดีครับทริปนี้เป็นทริปเที่ยวเหนือนะครับผมจะไปดอยอ่างขางนะครับ ผมออกจากกรุงเทพตีสี่ครึ่งนะครับตอนนี้ก็เกือบถึง นครสวรรค์แล้วนะครับตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบนะครับ คืนนี้ก็กะว่าจะไปนอนในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ออกมาตอนเช้าเนี่ยดีรถไม่ติดไม่วุ่นวายในตัวเมืองนะครับชอบออกมาแบบนี้นะครับถ้าไปต่างจังหวัดก็จะวิ่งมาประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็แปดโมงสี่สิบกำลังจะวิ่งเข้ากำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวจะไปหาข้าวกินแถวกำแพงเพชรนะครับ ความเร็วที่ผมใช้ก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบนะครับไม่เกินนี้นะครับ ขับตามกฎหมายเขากำหนดนะครับก็ปลอดภัยกับตัวเราด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็ประหยัดน้ำมันนะครับ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งไม่มีเมฆเลยนะครับอากาศกำลังดีนะครับ บนดอยอ่างขางไม่รู้ว่ากี่องศานะครับช่วงนี้เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงห้าสิบสองนาทีนะครับผมอยู่ที่ เกือบเกือบถึงกำแพงเพชรนะครับอยู่ปั๊มพีที ที่นี่มีตู้ชาร์จ ไฟฟ้าด้วย เดี๋ยวแวะห้องนุ่งห้องน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อ วันนี้ผมก็จะไปค้างอยู่ที่ เชียงใหม่นะครับ ค้างเชียงใหม่หนึ่งคืนแล้วก็ พรุ่งนี้เช้า ออกไปดอยอ่างขางนะครับ ไปดูดอกซากุระ เมืองไทยนะครับไม่รู้ว่าเขา ออกเต็มที่หรือยัง ครับ ออกมาจากปั๊มไม่เท่าไหร่นะครับก็เจอเนี่ยรถบรรทุกลำไยนะครับ คว่ำอยู่กลางถนนนะครับสงสัยจะหมดคันเลยนะครับเนี่ย ก็เจ้าหน้าที่ยังไม่เห็นมาเลยนะครับ ไม่ยางแตกก็คงจะเสียหลักอะไรสักอย่าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงตรงนะครับเราก็จะถึงลำปางแล้วแต่ว่าเราจะไม่เข้าในตัวเมืองลำปางนะครับเดี๋ยวจะเบี่ยงซ้ายนะครับ เพื่อไปทางลัดนะครับจะมีเส้นทางลัดอยู่แล้วก็จะไปเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งแยกข้างหน้านะครับ ขับรถกลางวันก็ดีอย่างนี้นะครับได้เห็นนู่นเห็นนี่นะครับทัศนวิสัยในการขับดีมากเลยนะครับสามารถมองไกลๆได้ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนมากผมก็ชอบขับรถทางไกลก็จะเลือกเป็นตอนกลางวันนี่แหละครับดีมากๆสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับก็เกือบถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้เล่นโค้งกันมันเลยนะครับแต่ได้อย่างเดียวตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตมันไม่ได้ลาดยางนะครับมันก็จะมี รอยต่อของถนน ผมว่าวิ่งถนนลาดยางมันจะนิ่มนิ่มสบายกว่านะครับว่าก็อย่างว่านะครับคอนกรีตมันก็จะแข็งแรงกว่าลาดยางนะครับความทนทานก็ดีกว่า ครับตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงห้าสิบนะครับหลังจากที่ขับรถมาตั้งนานนะครับก็ถึงสักทีนะครับเชียงใหม่นะครับ ซ้ายมือรู้สึกจะเป็นเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ก็อีกประมาณ ห้าร้อย เมตรผมก็จะถึงที่พักแล้วนะครับ คืนนี้ผมก็เลือกที่พักที่ฮอปอินนะครับฮอปอิน สาขาแอร์พอร์ตครับ ฮอปอินที่เชียงใหม่เขาจะมีสองที่นะครับ เขาจะมีที่ห้วยแก้วด้วยนะครับ ช่วงที่ผมมาก็ราคาอยู่ที่พันต้นๆนะครับ ก็ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับ กว้างขวาง ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าข้างหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้าที่พักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินแถวในตัวเมืองนะครับ แล้วก็ไปเดินประตูท่าแพนะครับ นี่ครับหลังสีฟ้าขาวนะครับ รถยังจอดน้อยนะครับ แต่ว่าตอนเย็นน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ